สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับเมนูครัวพี่หนูอีกแล้วนะคะ วันนี้ครัวพี่หนูจะมาผัดเผ็ดถั่ว นี่ อันนี้พริกแกง อันนี้ถั่ว อันนี้หมู เดี๋ยวติดแก๊สก่อน เอาแก๊สหมดแล้วมั้ง ติดแก๊สก่อน ทานร้อนแล้วร้อนแล้วใส่น้ำมันเลย เราก็ใส่น้ำมันพืชนะคะ เนยถอยหน่อยนะกระเด็นนะ นี่ นี่กระเด็นแล้ว มันร้อนแล้ว มันร้อนแล้วเราก็ใส่พริกแกงเลย เราก็คนให้ทั่วก่อน เราต้องผัดพริกแกงเราต้อง ใส่ตอนกระทะน้ำมันเดือด พอเดือดแล้วเราก็คน ถ้าไม่คนแล้วมันก็ไหม้ เราต้องคนไปเรื่อยๆจนกว่าพริกจะหอม นี่ คนไปเรื่อยๆ โอ้ อันนี้พริกแกงหอมมาก เราต้องคนให้ทั่ว ไม่งั้นเดี๋ยวไหม้ติดตูด เริ่มติดตูดแล้วนี่ไงเริ่มติดแล้ว เราต้องคนให้ทั่ว เหลืองแล้วเราก็ใส่หมูเลย เราก็ต้องผัดหมูให้สุกก่อน เราก็ต้องผัดหมูให้สุกก่อนนะคะ อันนี้ก็เดือดแล้วหมูเราก็สุกแล้ว หมูสุกแล้วเราก็จะใส่ถั่วเลย ใส่ถั่วเลยนะคะ ใส่ถั่วเสร็จเราก็คน เราคนให้ทั่ว ผัดเผ็ดถั่ว ใส่หมูสามชั้น เราก็จะใส่เครื่องปรุงไปเลย เราก็จะใส่รสดี ใส่ชูรส เราก็ใส่น้ำตาลทราย เราก็คน เราคนให้ทั่ว นี่คนให้ทั่ว อ่า อันนี้เดี๋ยวเราก็ รอให้ถั่วสุก แล้วเราถึงจะใส่ใบมะกรูด ตะไคร้ไม่เอามาหรอ ว้าว สุดยอด สุกแล้วนี่ ถั่วเราก็นิ่มแล้วนะคะ เนี่ยเราดูถั่ว สีสันเรา นิ่มแล้ว ใบมะกรูดเลย อืม อืม เราก็ใส่มะกรูดเลย สุกแล้ว เดี๋ยวเราครัวพี่หนูจะลองชิมดิ ครัวพี่หนูจะลองชิมแล้ว กับข้าวครัวพี่หนูอร่อยทุกคลิปเนี่ย เนี่ยมีหมูด้วยนะเนี่ย มีถั่วเดี๋ยวมีหมูด้วย อร่อย ครัวพี่หนูทำกับข้าวนะ อร่อยทุกคลิป ช่วยกดไลค์ ช่วยกดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Sound right, boy.